อ่าโอเคครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแจกโปร BlueStacks ฟรีนะครับ ก็รีบเข้ามาโหลดก่อนนะครับ อย่างแรกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะ ก็คือใครที่จะเข้ามาโหลดก็คือต้องกดติดตามก่อนนะครับ
อ่าโอเคครับก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวโปร
ตามแล้วก็กดไลค์วิดีโอมันถึงจะแสดงลิงก์ให้
Dead by
พอได้ลิงก์ดาวน์โหลดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดเปิดโปรแกรมขึ้นมา แล้วก็ Copy Key ในนี้
Daylight กันนะครับ
อย่าลืมนะครับ กดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วย อ่า มันก็จะถามนะครับว่าใช้ Windows อะไรก็กดไป ผมใช้ Windows สิบ กด No นะ อ่า พอขึ้นแบบนี้ก็เข้าเกมเลยครับ ขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ ขออนุญาตตัดคลิปก่อน อ่า โอเคครับ อันนี้โปรก็ติดแล้วนะครับ ก็ฟังก์ชันก็มีประมาณนี้นะ อันนี้ผมปิดการถ่ายจอไว้นะ มองกรอบ มองเส้น มองชื่อ มองเลือด มองระยะ มองเลือดนี่น่าจะใช้ไม่ได้นะ อ่า แต่ผมเปิดไว้ตกแต่งแล้วก็ล็อกเป้านะครับ ตั้งตามผมได้นะ นี่ ล็อกอย่างกากเลย ขออนุญาตตั้งค่าปุ่มก่อนนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ แจกให้เล่นฟรีนะครับ รีบเข้ามาโหลด ใครมาเช้าใช้ไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับ ก็สำหรับใครที่จะเข้ามาโหลดแนะนำให้เทรหัสไก่ก่อนนะ ก่อนจะเล่นละ เล่นอะไรก็เล่นรหัสไก่ก่อนนะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปไปเล่นเลยแล้วกัน อ้าวโอเคครับ อันนี้โปรก็ติดแล้วนะครับ โปรมันติดติดดับดับนะ ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็แจกให้เล่นฟรีเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูตัวหนึ่งนะ แตกหนึ่ง ดูดูดู ตัวที่สองแล้วกันสไนเนี่ยคือล็อกตามเลยนะ องหนึ่งไอช็อต ก็คือล็อกคมๆอะครับ น้องรีบเข้ามาโหลดเลย ไม่มีไวรัสอะไรทั้งนั้นนะ แจกฟรีเนาะ หรือใครจะเช่าเกมอื่นก็เช่าได้ในเว็บเลยเนาะ เอาไอ้เหี้ยล็อกอย่างกาก เอากูยิงเพื่อนนี่หว่าไอ้เหี้ย เพื่อนเพื่อน อ่า ก็นี่นะ มีหลายโปรแกรมให้เช่าเล่นเลยเนาะ ใครจะเล่นเกมไหนก็เช่าเลยนะ ส่วน Delta Force ใครใช้ Windows สิบ ก็ให้มาเช่า Windows สิบ Windows สิบเอ็ด ก็เช่า Windows สิบเอ็ด นะครับ อ่า ก็หลายเกมนะ พี บี ก็มีเนาะ วันละสี่สิบบาทโคตรถูกอ่ะ อืม แถมไม่โดนแบนด้วย โอเค ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวยิงให้อีกตัวกันดีกว่า ก่อนไป ไอ้เหี้ยเพื่อนนี่หว่า ต้องวิ่งไกลไปเนี่ย ก็ดูคอมผมแรงแล้วล่ะ ไม่แหลกด้วย นี่ปรับภาพเงาด้วยนะ ลื่นปืด ลื่นปืด ลื่น ก็แนะนำเอารหัสไก่เทสก่อนนะ อืม ล้มล้ม อืม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ ขออนุญาตปิดคลิปแล้วครับ สวัสดีครับ